มาแล้วเบิดทะเลทะเลมาแล้วพี่น้องเลยตัดภาพมีมาหนี้ก็ดีล่ละเป็นซานลันแป้นของน้องลูกปาเนาะ,ะหลังเกาเ้านีพ่อๆเ้านีเนาะลงเหี้ยน้ไอ้เด้อเ้าน,น,านีพุ่นเขานห่ผุพ่นป่าเพิ เห็นบ่ละนี่เห็นบ่บเออนี่แหละสิปหาล้านเก้าเซนเฮงไงดีปพดโพกันยังว่านะ่ะเด้อพี่น้องเด้อใบบินเจีย,ยาบาบาตูนว่าเอานี่แหละกระเป๋าเป็นไปนแล้วเติบเข้าสุดก็พื้นทั้งบมตูนก็นได้ท <c oughs> ั้งน้องปลาฝากขอบ,บุญขอบคุณขอบ,บวกขอบใจทั้งขอก่อนเนี่ยเด้อ,อเ,ดเป็นอยู่ฝั่งไทยด้ยครับ อ่าแม่คูมาลาและพ่อบุญมาแสงวิไสได้หลายเด้ออ่าทั้งสามท่านนี่แหละกาขอบบุญขอบคุณอ่าให้ข้ามือพ่อโนใสเป็นแน่เาัวาผ่านนี่แหละลายๆกันเลขอบบุญขอบคุณทางพ่อบกรและแม่คูมาลาและพ่อบุญมากขอให้พ่อทั้งแม่ขอทั้งสามคนกับแม่ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงท่ะการเงินขอให้ร่ำรวยทำธุรกิจได้ขอให้สำเร็จลาบรื่นจะดีที จริงไดที่พอให้มากออห้กลับขึ้นฮะพอลอยเท้าบ้านเท้าเรือขอที่นี้นะครับใช่มาแล้วพี่น้องเลยเดี๋ยวเี๋อวแป๊บหนึ่งเด้ ทำทำทำทั้งประตูก่อนโอเคเนะาะมาหอดเป็นทีเรียบร้อยแต่ว่าทั้งประตูชิบพแล้อาลงหลบอยู่ในจุดนี้เพราะว่าสีเอาขอบไปในพื่อนเนี่ยู่นี่มันบูมี่ไพ่ทั้งประตูนอกป่าเพื่นอนว่าจะกรบให้มันเกี้ยงก้อนว่าสันรวมหมดแล้วว่าเจ็ดสิบตัวเบิร์ตไป เกินคาดพี่น้องเองสิบห้าล้านไปนักอยู่ยังดีทอ่อันยังพอก็ต้องขอบคุญขอบคุณทางอ่าพ่อก่อนเนาะที่เพิ่นได้สมทบเข้ามาอ่าสองหมื่นกัวของพออนน่อก่อนยังไงได้แล้วก็บวกใส่กับอ่าที่เงินประตูตยังเดือดตอนนั้นสามล้านพอ่พอพูดดีพี่น้องเอยเนาะอ้าก่อนเดินกลับสบายดีและสวัสดีเด้อที่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน พบเจอกันกันกบปรตูนอีกแล้วพี่น้องเลยมาเอาไม้มา,าให้กับน้องปลาก่อนให้ทั้งประตูเป็นลำเนินการเนาะแต่ว่าเอาถ่าล่อทั้งทั้งเดียวนี่ก็บอได้พี่น้องเลยพอดีว่าทั้งประตูได้คุยโอล้มกันกันกบเอาเตียงแล้วกตว่าถ้าว่ามีงบทั้งประตูเพราไม่ก็แเมนให้รับช่วงไปเลยว่าสั่นส่วนงบที่เดือทั้งบรเตียงและทั้งดุงเฮิมเนาะกะเป็นแนวอื่นไปนะ คุยกันเรียบร้อยแล้วพอดีทั้งทีมงานก็นเดินทางลงไปคอนแกนพาทั้งน้องหน้าละไปทอดกับสีขมคำตามเคยพี่น้องเ ah. ลยเนาะใส่หกล้อมาเลยเราก็ได้นี่แหละหกล้ลอหกลอ้อหน่อยดึดหน่อยใหญ่ทั้งประตู école. เรามาเบิ้งกันมาส่งนะโดยโุกเอาไปไว้ไซม์ใหม่เนี่ย ข่าในบ้านได้บ่เออสบายดีตัวโดยเคสเรื่งได้เ้าสิไปบอกเพคนสิลงถือบ่เ้าสิบ่ชมควาชิเขาน้ำเขาน้ำบ่เออเขาขี่รถจักไปบ่เออขี่รถจักเนาะไปสั่นออกมาสั่นตุเออน้องปลาครับเป็นบ่ละสบายดีล่ะเออแปลมาเอามาเดี๋ยวเข่าไปตามน้ำฝนเมื่อพุ่นละข้างลำบากมาด้วได้บ่ล่ะฮะเจ้าขี่ได้บ่ ได้บ่เดี๋ยวฮำยังไงเจ้าเข้าไปเบิงน้ำกันนะนะว่าไม่มันครบตามที่จดบ่ห์นนะอ่าโอเคเดี๋ยวให้เขาไปถ่ายอยู่เพื่อนแก้วพุ่นเด้อยหันเวียดเพิ่นอยู่ในผูกเดี๋ยวไปเบิงน้ำกันนักเลยดิป่าโตฮัดใจไปบุ่งนึ่งนี้เข้าจนอ่อนทั้งทั้งประตูสิขี้ไปก็ไปซะ ออซ้อนกับพนั้นโอเคสันไปพี่น้องเอไปเจอกันอยู่พุ่นแหละเฮ้ว่าเอาลงนีมนมน่มันมันบ่มีไฟก่อนเมื่นี้<อ>น้ำหนาเพิ่นไปรวดหลายมาแล้วเบิดเตลือเตลือมาแล้วพี่น้องเลยตัดภาพมาีวันนี้ก็บี่ละเป็นซานลันแป้นของน้องลูกปลาเนะเาะอ่าล่างเก่าเท่านี้ว่าเพ่าะเขานี้เนาะ ลงงี้ได้ไอ้เด้อเขานี่ผุ่นเขานีนผุพนวะเอฟเห็อเนอะไรบิวอยู่ได้ปะได้เนาะปล่อยลงมาเด้อเอบเอ,บอ,งองกงหนอยคีโตมปะตุนกันเลยเอบ จะย่านแดนงเพราะว่าอยู่พี่เอ็นมีไพ่กบนี่เลยเงอนหลังเกา่าเนาะทางประตูนีน้ประตูไทยพี่น้องนี่เบิร์กหรอกแต่ว่าทางทีมงานต่อมาตายอยู่าาทางใดก็ได้พอด่อแล้วแต่ความสะดวกของพ่อนั่นแหละอ,ะอะ่าสิไว้มุมใดเห็นไะหมโดยยามพ่อในกบพ่อยังนัไนออแหล้วโดย Chứ <laughs> về thảo trần giản là về tự trần giản rồi hộp tim đấy nó từ vài đứa đó ai đó mất thuộc quân đó rồi nhau một hộp tim chưa mang canxi quân à ยามเพันกบนจัง,ง่ายขึ้นว่นละมันดูแปลนแน่หนึงอันนีน้น,น,นี่สิเป็นไม้เคลื่อนเก้านี่พี่น้องนี่แหละที่ว่าเพิ่นเสียวไปอันยังสวายวัดนะเครื่องเคลื่อนเครื่องชั้นหลังนี่แหละที่ว่ามันเป็นอาถรรพนะ์หลังนี่แหละมันในยังตรงรูปยานาสบเป็นวานหลังนี้อันไหน,น เครื่องเฮือนเพื่อทูบัวตาเล็กบัวตาไมมพี่น้องไงเพลงบัวเป็เตียงตามอยู่ใส่หานได้แต่สิบสี่ล้านว่าสัุปลูกค่ะชงแต่ว่าทั้งประตูนี่เอาตามบินเลยบินที่บป็เตียงจุดหรือว่าอ่าเปเตียงรับไปนั่นแหละทั้งประตูจุดมาให้บป็เตียงบินเดียวเลยพี่น้องไงทั้งประตูก็ไปสร้างเอาตรงที่ว่าเคยสร้างเล็กน้ำมาแหละเนาะ ปห้บรรย์วกรบคุณหารแล้วว่าตกอยู่สิบล้านไปว่าจะป้าเจ้าเกือบชิบกล้านพี่น้องเลยยังโชคดีตรงที่ว่ามันพอเงินทั้งระตูนพ่อผู้ดีจะต้องปอขกอบคุณขอบคุณทั้งพอ่อกรเป็นรายๆดูคนได้สมศรมาให้ในครั้งนี้เนาะอสองหมืน่นบาทพี่น้องเงิรวมบวกกับเงินเก่าของมาตุนเนี่ยเงินเก่าตัวที่ว่ายังเดือดสามล้านนั่นแหละก็เป็นเงินของทั้งแม่ครูมาลาและพ่อบุญมาเสียงวิชัยเนาะ กะเพป็นได้สวมทบซอยกันกาจ,จังได้ไหมมาพี่น้องเหรป,ป้ากระเป๋าเบาย่องย่องทั้งประตูน,นี่เลยถือว่านักยุ่นับเบิรงน้ำกันเด้อพอด้ะครบอยูว่ว่าเฮาช่างบ้านนี่ฮะเบิรงน้ำกันเด้อเพราะว่างเฮาวเอาตามบินนั่นได้บินเมี่ว่าจดไม่ให้บบาเตียงนั่นแหละ ลำเลยบอ่อเนี่ยฟาโทคักแท้เนี่ยสูตรใหม่เลยด้นี่พี่น้องเอ้ยบังอยู่ไกลๆก่อนประตู <c oughs> โอ้จังวะ <c oughs> บ่วฮักบอ่อลำลงเลนี่ยนี่ตรใหม่แล้เนี่ยนี่ ก็ลงสูตรนี่นอกบ้านนี่ฮะชุ๊มาแล้วไรมาแล้ว มันมันมันขับกันนะเนาะมันลงบ่ได้บั่นโอ้อันตรายอยู่ด้วยช่างเหี้แท้นี้นั่นนะเออ,อเกลือลงในนี่เนานะ สูตรนี่เพื <ort> ่อนสูตรมักง่ายด้เนาะพราะเนาะสูตรไม่สูตรไม่สีฮักเด้เหนเ่ยท่างเหตุเตุ้งเพื่นไปเลยอ่าคักแน่ดิบ้าน ลำนี่ยนี่เลยปันลำเฮลำใช่เนาะโอะ้ขักโอ้ขัาก็เห็นได้ทั้งวัตุนก็นได้อาโต้ขักแน่ลิบบาทเนี่ยได้ลังใจเลยอ,อาโต้เหวนน็กอกจีเรนเจ้าชอกแล้วได้บาทนี่ได้บ่เออเอาเอาชั้นหาทาง,างออกเบิ่งชั้นเนาะ นับนับตงนูพอ่อนับเบ้างว่ามันครบพอ่อหรือจังใดทั้งทั้งบัดทั้งม้วนเจ็ดสิบตัวตามที่พ่อจดนั่นแหละออ ห้องห้องหอก็ห้องห้องเอ,เอ,งอ,งเอเก็นอนหนึ่งสองสามสอี่มาทำกันสี่คนโอเคพี่น้องเอ๋สร้งมตดสี่เดี๋ยวเอาเอ็มร้อยมาเรียงสร้งงนน่ายๆเพื่นกอนเนาะโอเ่น้องเางตชื่อเอ็มรอยมาสิ่ให้เป็น <3 S 2> าบ้านเรียบร้อยบาท นี่หมอทาตอนไหนยังยังอยู่เนาะหมาตอนไหนยังอยู่นตัวนี้ทมยวาลงนีเรีบร้อยบานีที่้ได้อยู่เวยนี่นล,ลักด้วย้นไหม Oh ada ni, ada ni lomba Kau akan tolak dia Kau akan tolak, kakak, kakak Kau นับปััยออเไยว่าพบเลยก็เจอใดๆทั้งบรรทมวนเก็บิบตทั้งม,งมาจนไดไปเมืม่อก,กีนน้ในกะระ,ะ,ะ,ะเป๋าจนบางเนาะหาละหกละแขงอผู้ว่าเตียงคามยีงง่ห่านัี่นจองกหปว่าสิบสามบวกพวกชาชที่วัด ตัห้านี่ก็เคยเอาได้ตัวประตูตั้งเด็กสั่งใหมากตังใหญ่อยู่โรงเด็นเลนยังดีตวเงืนประตูเพราะประตูจได้รับส่ปนนี้ไปเนาะเงื่อนเ่อนที่เดือนกัดจะไปว่ากันแต่ว่าจิตาตั้งบนเตียงมาหรืออย่งใดนี่มันยากจะดเนาะพรวจลอกันี่มันสีเรียนะตั้งประตูจะได้รลบเงิอนการที่ต่างพุดีว่าตั้งพ่อเป็น ตโตมาถามทมั้งประตูนว่าเป็นทังได้คามไม้คาตากกว่าฉันคอระบอว่าฉันทั้งประตนก็ได้บอกพอเป็นไปเนาะเาปน,นังบอทั้งประตูทีดูตอนนั้นเข้าลาดเข้าลาดตองสรพี่น้อคือทั้งประตนแจ้งไปในลิปที่แล้วเนาะอดีทั้ง่อเป็นไอ่าชคไม่อีกหนึ่งมื่นบาทกับพ่อผู้นี้พี่น้องในกลว่อ่าใจกับโตก้าราดนั่นแหละเนาะเยขอบคุณขอบคุณทั้งอก่อดยเน จบมาอีกในขั้งนี้นอนเอา้าเอา้เอาเพราะเป็นมุกการบัง ่อไปเลยเยียงลุกเยียงลุ้บัน ตรงที่ว่าเอาไม้ลงแล้วหมดแล้วนตู้พอเป็นเรี่องไม้แล้วัพี่น้องจะจะมาถามแล้วเนาะเดี๋ยวเดีอาทันนาดีบ่พี่น้องโอ้โเอาไม้ลงอย่างเร็วเร็ว่ารถเ้าไม่ขำเสียมพุทธทึกว่าสันเนาะช่างเป็นแค่นี่จ้า รูปลงรูปลงนิดหน่อยตัวสร้างเป็นแค่เกิดอาเพศยังขึ้นเลยโอ้ยบ่งบูเป็นตะโลมกะโลมไม่มีหน่าไงค่าเฉยนี่ยไงเรียบร้อยเลยบาที่ เมนยิงน่งดีแต่ว่ามันโบลมตอนที่ว่าไม่ค่าหน่อยเนาะอเ,นงงเออเจ้าเมนประักษ์น,นี่โอ้ใช่า,างเป็นแจน,น,น,นะนเลียงแล้วเรียบร้อยบ้านนี่เนาะพอเป็นยังไงครบบ่พอนดยแต่ตัวนี้ได้ครบบ่อบอ,อะไรบางกนได้ปรงกน chip chết tô chịp chết bất cứ bun con, này, con này chịp chết ừ. chịp chết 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 nó chết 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 ครบแล้วบ่อต็งบัตวนเจ็ดสิบตัวครบเนาะหาสิบสามรออันนี้สิบเจ็ดสิบเจ็ครบเนาะตามไม่ตามรายการที่พ่อสั่างได้ได้พอเอ้นีนี่เด้อนี้เ้อเจ็ดำมีก็ำมีก็ได้ฮะนี่แหละบินที่ว่าทั้งทั้งประตูเป็นจดมาให้เห็นบ่อ่ะแต่ที่บ่เตียงส่งมาให้แต่บ้านี่แต่หาเบิ้งด้วยฮะหาเบิ้งอ่ะและเจ็ดสิบเนี้ยว่าว่ามันไม่ที่เจจดนะนี่เบิ้งตัวนี้ ได้บินที่เจ้าจดนี่ตันี่ถึกอยูไม่นาซมิเด็กอืมนั่นแหละจังหวะน่นได้บ้างอยู่นาซีพนาซีพเจ้โตวนาซถึงสามสิบองสามสิบสอง่าเห็นี่สามสิองตเนาะสองสโอเควันนี้อ่ายังนี้สีนัวก่อัวสีนัวเจ้โตก่อนนี่เต้าเต้ตวเป็นอยู่ในชุดนั้นเหรเนอย

วายเป็นอยังงอบัดเออบ่เขาว่ามันลมกับลมเลยตอนไม่นักอายุน,นะ,ะ,ะทูนอทีงดีเพราะว่าเอาไม่ลงกเลยทีนอแต่ว,ว่าเม,ม่อน,นี่ก้งห้งนี่จางเกนเดรมันมันวางเบาซีเมนมาจัง <c oughs> อ่อออาแพ๊บหนึ่งนเอ่ากดแพ๊บหนึ่ง เอาตัด okay. มาเบิ่งทั้งขางทั้งนี่พี i. I ่น้องมันจีดปีนมาทั้งนี่เลยโรติงเลยมึงเนี่ยใส่ปคติงเลยน้อยเนาะนิ่งเลยจมลงจมลงแบบนี้ ถ้าว่ารถไทยลึ้งขึ้นได้ไหมเออรถอีเต็กเขาเนี่ยพี่น้องตั้งเป็นอะไรนี่เออแปลกเว้ยอะไรฮะโอ้ยคุยกับพูนจดต่อมาแล้วได้ใ <c oughs> นตัวกันแล้วได้บุญเล็บบุญติดตเอ,อกับทูเจอเจอมาพี่แล้วแม่ไป่คุยห่ารถไทยมาดึงกันได้อืมราไทยมาดึงกันได้ไหมเอาเด็บใช้เป็นบ่อแน่นบ่อสั้น เดีเปนรถไทยอยู่นี่แหละเอ่นก็หาเพ่นก็คุยอยู่เนาะเฮดเดได้สอช่วยกัน้กันแล้วช่วยกันนี่แหละเนาะตดยยาหตู้อเป็นจัดการอืมหาได้แล้วต่างหานี่แลเดอได้ส์ระดโดยอเฮ็ด โอเคพี่น้องเงยหลังจากเอาไม้ยังลงแล้วเป็นทียบร้อยเนาะให้ทั้งตูพฟอเพิ่นการนับว่าครบพอดีว่าจันทั้งเป็ดทั้งมวลเก็ดจิบโตแต่ว่าทั้งหมดนะเดอดตุกคุมช่วยซ่อมนที่หลักโอ้ยเนาะแังเมีนช่วยาหละดินมัรลมเนี่ยนะพี่น้องเงยนักพอสมควนอยู่เนาะ ทั้งบดทั้งมวนเกือบสิบพกล้านยังขาดอยู่เชนหนึ่งพี่น้องเห็นบล่ล่ะนี่เห็นบ่เออนี่แหละซิบหาล้าน,นเก้าเชนเฮงงดีโพดโพกกันยังว่านะีนเด้อพี่น้องเด้อใบบินเจีย,ยาบวาาาตูนว่าเอานี่แหละกระเป๋าแบนไปนแล้วเติบเข้าสุดกระพืน่นทั้งบตูนก็ได้ ยังดีตรงที่ว่ามันมันงบทั้งหมดทุมันพออย่นั้นไงสั่นเดี๋ยวพูเฮ้งเนาะเอาจะต้องขอบคุณขอบคุณทั้งอันพ่อกรณ์เพื่อนอะไรเนาะเอาบัดนี้ก็บมิตว่าให้ทั้งอีหละเด้อเด้อทั้งน้องปลาฝากขอบคุณขอบคุณขอบอกขอบใจทั้งพ่อกรณ์เนี่ยเด้อเพป็นอยู่ฝั่งไทยได้ครับ แม่คูมาลาและพอบุญมาแสงวิไสละหล่ะเด้อะทั้งสามชานนี่แหละกาขอบบุญขอบคุณให้ข้ามือพ่อโนยไซเพป็นแน่เนาะหม้อผ่านนี่หลายหลายในขอบบุญขอบคุณทางพ่อบกรและแม่คูมาลาและพอบุญมากขอให้พอทั้งแม่ขอทั้งสามคนนะกับแม่ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงท่ายางเงี้ยขอให้ร่ำรวยทำธุรกิจได้ขอให้สำเร็จลับดินเป็นเ้ยี จริงไดนพี่พอให้มากพอให้กลับขึ้นฮะพอลอยเหาบ้านแถาเรื่องใช่ถูกเาะตั้งบทตุนก็ดีใจตั้งง่ายก็ดีใจเนาะศรีเห็นไม่มาแล้วพี่น้องเลยอ่ากัจจีเร่ลำเนื้อการต่อระบาดเนาะพอดีว่าตาว่าถ่ากันนี่มันก็จจีอ่ายืดเน่าพี่น้องเลยตั้งอ่าบทตุนก็ได้บริหารลชวนนี่ไปก่อนตั้งเอร์เตียงมาแล้วก็งบชวนที่เหลือตั้งลุงเพิ่มตั้งเบอร์เตียงหลักการจงค่อยว่ากันเนาะตั้งหลัง คงลังค่าพิ่นนี่ก็ค่าชงค่าสร้างนี่งอยังนี้ไพี่น้องเอยเอ้าจังใดก็ทั้งโมตุนกัขอขอบุญขอบคุณเนาะขอบพุขอบใจทั้งพอก่อนที่ได้สมทบเข,ข้ามาในครั้งนี้ก็บสองหมื่นบาททั้งพอเพิ่นกาดีใจทั้งโมตุนก็ได้รากาบวกกับ,บเงนเินเก่าเป็นของเงินทั้งแม่ครูมาลาและพอบุญมาเสียงวิสัยเนาะทั้งสามท่านกับพอให้พอ กับแม่จงอยู่ดีมีแห้งความเจ็บอย่าจะได้ความไก่ยศุมีเด้อบวชเสดธุรกิจการงานยังก็ขอให้ประสบผลสําเร็จตลอดปีและตลอดไปพอกับแม่ให้มาสันใยก็ขอให้คล <Brothers> okay, <absorbed> ับเคื่อนไปพอกับแม่ร้อยเท่าพันเท่าเด้อเนาะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแกร่งปราศจากโรคไัยไข้เจ็บเนาะมาหนาวน่ะให้อยู่เป็นโฮมโโฮมไซให้กับตูกกับหลานกับคนทุกคนยากไปนานๆแลพอเด้อเนาะแซ่ถูกเนาะ เอาสำหรับคลิปนี่ปตุนก็จะได้ขอจบลงไว้เพียงจำนี้ก่อนพี่น้องไงทจังใดก็ขอบ,บุญขอบคุณขอบบวขอบใจเอฟซีปั๊ชูคูชูคนนะเป็นไงจะดีที่เป็นซอ,อยเบิร์คลิปโรยบคามโฆษณาปตุนก็ดีจะได้ขอบบุญขอบคุณหลายสำหรับคลิปนี่ปตุนกับน้องปลาขอใช้ลาลงไว้เพียงจำนี้ก่อนนะไปดีเด้อพี่น้องไงโดย,ยเยานาะโดย